กราบสบายดีเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบกับสาวเพ่งผู้เก่านี่แหละเนาะมื้อนี้สาวเพ่งจะพาไปเสื้อกับเนาะเสื้อกับอยู่ป่าอยู่โซนมันแคมโซนมันเนาะตอนนี้เราก็อยู่มาฮอดโซนมันเขาได้เนาะมีได้ถ่ายตอนมาเลยทางระยะเติบได้แล้วก็ไกลเติบมาแต่บ้านก็หลายหลักเติบเพิ่นอยู่โซนมันเด้อนี่เด้ออันนี้คือตูบสะเพงที่นอนมื้อแรกกับตูบอันนี้เลยเนาะนี่ไปไปเบิ่งอันขั้นตอนการแต่งกราฟเนาะอันนี้นะคือสมุยเนาะสมุยเฮาป่าผ่านผ่านน้อยน้อยรุดหมู่เลยอันนี้นะเฮาป่าได้ย้อนอยู่ได้พอได้เป็นกูเป็นหมู่คันมันง่ายคันง่ายนี่นะเขาพาไปไล่หมูไล่ไล่หมูป่าเอ๊ะอันนี้คือขั้นตอนแต่งกราฟเนาะเดี๋ยวไปเชื่อกราฟอยู่ป่า อันนี้มาอยู่สวนนี่สวนมันต้น ธรรมชาติบ้านเฮามาอยู่สวนก็หากินปูกินปลาตามห้วยตามหนอง ตามห้วยตามห้องนี่แหละเนาะปลากั้งและกระนูกระแตไปเลยตามหมูป่าเฮาก็เชื่อกราฟอันนี้แหละระดานะเชื่อแล้วบ่
ด่าพี่เหลือจังเว้าน่ะลืมแล้ว
อ้าวไม่ได้กินนกแล้วเลยเนาะ
โอ้พี่กราฟก็อยู่กิน
อันนี้คือในพานผู้พาไปเชื่อกราฟเนาะเพิ่นกำลังแต่งกราฟนี่
โอ้นายผ่านก็งาม
<laughs> มามีท่านอันอันของเพิ่นน่ะไปเชื่อก้อนเลยเนาะจักราง อันเชื่อก้อนนะ
โยห้าสิบหกสิบหก
ฮะ ของเฮานะถือมาห้าด่างเนาะมาเบิ่งเพิ่นพาซื้อก่อนหัวหน้าจากอาม่าน้ำลายเนาะไปลองมันก่อนโอ้อันนี้ก็นายพานน้อยอันนี้นะกำลังแต่งกราฟ <laughs> พาไปเบิ่งผู้สาวฟากมันต้นท่าอยู่ทางบนก่อน ไปเบิ่งสวนมันต้นเนาะผู้สาวน้อยฟากมันต้น พากันเอามานอนอยู่โซนมันฟากมันเนาะเอ้ไปลูไปลอยได้สาวโซนมันก็ได้มาจะมือเลยล่ะหืมว้าน้ำแน่ว้าน้ำแน่ขี้คุยก็ได้ผู้สาวน้อยนี่ก็ได้
มามื้อนึง
มามือนึงฝากรับจ้างบ่ฝากเลยนะล่ะ
จักหนาเฮ็ดงานเพิ่นคือสิบพัน
เออ เออมื้อนั้นเธอสิบพันเนาะมื้อนี้บางเธอได้หลายพันก็มีฝากหลายเนาะนี่ผู้สาวผู้สาวน้อยฝากมันต้นเบิ่งโซนมันนะอยู่บ้านเฮาก็อาชีพใหญ่อาชีพหลักเลยนี่สวนมันต้น
เดี๋ยววะ
พูน
เบิ้ง
ไปเบิ่งไปเบิ่งผู้กนมันเนาะ ทำได้ไปเสื้อกลับพามาเบิ่งก้นมันก็น่าจังพาไปเสื้อกลับโอ้ยมันค่าหาไม้เนาะ
เออข้าไหม
เบิ่งเด้ <laughs> หักลิดเอาลิดเอา
โอ้ยที่ได้ล่ำนั่นแหละ
หาง่ายอยู่เนาะมันต้นมันปูเดินเลยวันนี้นะ
เดือนหก
เดินหกอันนี้ก็เดินหกลาวเนาะบ่
อืม
เดือนนี้เดินสองยังมีฮอดปีฉันเนาะทุกคนหกหากก็แปดเดินนึง
ฮึบ
ได้ชำนี้ได้บ้านเฮานะปูธรรมชาติได้ไม่ได้เสื้อฝุ่ยเสื้อฝุ่นไปเลยเลยดินธรรมชาติก็ง่ายเติบเลยชำนี้ก็ได้คันอยู่หมองอื่นนะโอ้ยน้อยๆนึงแต่ขี้คานก้นปะนะ
ไปช่วยไปถ่ายเอาของเขาปูนติดของ
ได้แล้วแหละ <coughs> คันฮอดปีนี้งัดจนมีหื้นนะความหาง่ายคันฮอดโคบปุนะอันนี้มันพิเลอร์ทันได้ฮอดปีฮอดพิเลอสามก็ได้สำนี้เลยสองเท่าเท่าเท่าลุงเป็นผู้ตัดกกเท่ายายนี่เป็นผู้งัด <laughs> ยายยายแข็งแห้งกว่าผู้ชายเด้เพิ่นก็เลยงัดจะน่าจะเพ่งละภาพจะเพ่งละไปงัดเบิ่งเด้อเบิ่งเพิ่นงัดเห็นผู้มันค่าหาไหมงัดเนี้ย
สามีเฮ็ดไม่ได้ตัดต้นเฮอ
อืม
เฮ็ดได้แต่ภรรยา
เราเฮ็ดหนักไม่ได้เนาะมีโรคประจำตัวเฮ็ดเวียกหนักไม่ได้นั่นเดี๋ยวผู้ซอยแหละกะผู้ซอยก็ถือเสมมานำเนาะคันห้าเลอฮักก็เพิ่นก็เอาเอาเสียมขุดนำนั่นเด้ได้ย้อนได้หน่อยๆนี่กะเด็กน้อยบ้านเฮาเขาท่านี้น่ะไปหายไปโซนเป็นพิเลนำได้ย้อนคันแบบอยู่เมืองก็ลิ้นแต่โทรศัพท์ไม่ได้เฮ็ดเวียกเด้เด็กน้อยอยู่บ้านนอกนั้นตาแดดตาลมแต่ว่าแข็งแห้งดีอยู่ไดไม่ได้อ่อนแอนี่เออ
สะเพ่งอะ
ไม้นักอันไม้งัดนี่ก็นักนะคะทุกคน
ไม่ ไม่หนักพอดบ่สะเพ่ง
อันนักไม้นี่ก็พอแห้งแล้วเนาะ
เออ
เบิ่งลองมันก่อน
ฮึบฮึบฮึบ
ผลึกเติบอันนี้
เออ
เป็นทางงานก่อนเด้อ
เต้นท้ามึงดู
มาเป็นคนดงคนป้าก่อนคนสุข
เออชาวนา
นะ
บึ๊บโอ้ยสะเพ่งมีได้ซ้ำ
มีหื้นซ้ำ ปีนี้เดี๋ยวท่านได้งานเขาก็เลยได้ไปงัดทำแม่สองสามมื้อกับมื้อแล้วก็พ่อของ
โอ้ยบ่ได้บ่ได้
พัก ข้าวโอ้ยตอนเช้าเฮ็ดนี่หาเงินเฮาเฮ็ดงัดมาช่วยม้วนปะนะ
อืม อองทงพร้อมนะจะเพียงไง
งัดไม่ได้ค่ะทุกคน เห็นเงามันก่อน หรือว่าห้ามมีแห้งบ่เนาะว่ามีแห้งก็โป๊กมันต้นจนหางไปละ
เออแห้งนั่นแหละ
นี่
อึบมานะเฮ็ดวิ
ได้สองห้าอันนี้ก็ได้
พี่เลิกกินมันบ่มันหนาว
หนาวป้าต้องสบายด้วยนะ
อืม
คณะอันทำงานได้ค่ะได้สองสามห้าหนึ่ง
เออ อืม
คณะ
งามมาแน่เนาะ
<laughs> ได้น้อยโพด
จะเพ่งงัดเงินงามค่ะ
ป้า ยกไม้นี่ฮัดแฮนแล้วเนาะ
มีช้ำยกเป่าข้าวเป่ามันเนาะไหมเนี่ยนะ มันมีพื้น
ได้สองสามห้า คือมันต้นมกกินนี่เลยเนาะอันนี้เนาะ เป็นห้าหญ้าหรือมันเป็นมันต้นธรรมดาป่ะ
อันนี้แหละเป็นต้นเตคนนี้เป็นต้นเตทั้งเม็ดได้หันใด
อืม
เฮ็ดวิเท่านั้นจะเป็นผู้ตัดเจ้าเพียงผมเป็นผู้งัด ฮะ
ไปหางานเบิ้งบ้านอื่นก่อนเนาะ
อืม
มีไหวแล้วบันนี้
ตั้งงามเด้ถ่ายเฮาพูนพาน <laughs> งัด
เฮ้ยจะงัดหยาก็ได้นี่ ลำบากอันนี้นอกการหาเงินนี่เนาะ
เออไม่พื้นลำบาก
เฮ็ดโจรมันนี่ก็มันไม่ได้ง่ายเลย
มาละงายทีเลย
งัดอยากว่าจะขออนุญาตนำจนก้นเยอะเนาะ
<laughs>
เบิ่งตัวนี้อันโจดดินแต้นี่มันละงัดสบายอยู่บ่เนาะ
เออเอาลองมึงดู
สร้างสิคุดแล้วก็คุดน้ำนะ แบบนี้เขาสบายเลยทุกคน
อืม
น่าขึ้นแล้วนี่นะ
เออ
เบิ่ง
อ่ะเหยาะเหยาะทั้งต้นด้วยจ้ะ
นะ มันก็เหมาะสมกับมันต้นแปดเดือนอะไรเนาะ
งามเนาะ เออเหมาะสมเลย
แล้วมันง่ายจำเริ่มมันมีได้หลายเดือน
แล้วก็ กกมันก็นี่น้อยอยู่เด้เป็นต้นนี่นะ
เออขนาดกกก็ได้น้อยนึงต้นมันก็ได้
อืม มันก็งามอยู่นั่นแหละ
เด้อซ้อนน้ำหลังเด้อ ตัวซ้อนมันงามขึ้นเลย <laughs> ตามไม้หลายอดครับ
ตอนตามหลังก็ ทำไปเลย
เอาเงาเลยเด้เนาะ
งัดไป งาใดก็เอา
กกมันก็ยังน้อยนะมันเนี่ยมันก็เยอะกับต้นเนาะ
เออ
อันนี้
อืม
บัดตัวง่ายก็ง่ายอยู่นะ
ยศตะเริ่มมีห้าไม้ละง่ายแหละ
เนาะ
ถ่ายอะไรว่าตูบอยู่นี่เนาะ
ตูมนะเห็นแล้วตูบก็ได้
อืม คือสลาตองเลืองเนาะ
เออเขาเฮ็ดเบิดตองกับคักเนาะ
อืม
บ้านเฮาน่ะย่าเฮ็ดแล้วมีแต่เอาข้าวยาง
คือสลาตองเลืองและตูบก็อยู่ดงอยู่ป่า อึบอ้าวเฮ็ดวิ อึบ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  มีออกับผ้างัดเนาะ
มันนักปวดออกกระปากมันยาก
มันละยะไปเลยเอาจักเอาจักอันเอาจักเงาจักใดแล้วก็ย่า ก็งามมาเลยเนาะตอนนี้เนาะปู
ป้า เป็นแต่แซ่บเนาะ
้
เอาไปมกกินหรือว่าไปเฮ็ดอันกินแล้วก็นะ
เออ ไปต้มหวานไปเอ็ด หมกกินนึ่งกิน ก็แซ่บ
มกกระแซบนึ่งกระแซบ ไปต้มหวานเฮ็ด
อืม
เฮ็ดขนมมันต้นขนมมันสับปะหลังเด้แซ่บ
อร่อยมาก
นี่ กราบเนาะ ในผ้าท่านก็แต่งกราบแล้วเลยนี่ เราก็มาแต่ก้นมันต้นแล้วก็ อย่าไปเชื่อกราบบันนี้กราบเพิ่นก็แต่งแล้วแล้ว มาแล้วก็ต้อยเอาไล่เล็กมันอ้อเนาะทุกคนเอาไล่เล็กอ้อแล้วก็ เอาไม้เชื่อแทนเนาะคันเชื่อไล่เล็กนะมันแข็งโพดมันมีเยอะลัน เอาไม้เชื่อแทนแล้วก็มัดเสื้อเสื้อไปเฮาก็มัดติดกับกงไม้เด้ยันหนูแก่ไป ผู้จับกล้องเขาก็มีเห็นเท่าหน้า <laughs> นี่ทำนี่เออ นี่ได้แปะด่างของได้ แบบ ไปเบิ่งแต่แปะด่างก่อนมื้ออื่นจึงพาไปมัดพยายามจึงพาไปเบิ่งตัวมันหลายเนาะ ถ้าเบิ่ง เด้อทุกคนเด้อ ไปไปเชื่อกลับบัดนี้ <laughs> อันนี้บ่อนนี้จะเป็นบ่อนหนูมาควาดกินมันเนาะ ห่าวก็เสื้อแถวนี้เลยเนาะอันนี้ ผู้พาเชื่ออันนี้นะ ไปไปเบิ่งเสื้อ บ่เริ่มมันเคยถือนะ มองนี้ได้สละ ฮะนะช่วงเราเป็นทางมันจะนี่ มันเก้าบ่
เข้าชื่อแล้วมันคือ
เออ มันเก้าเลยเนาะแถวนี้น่ะเนาะ
มึงนั้นกูก็เห็น
อันนี้ก็โค่นควาดหรือหนูควาดอันนี้นะ
วัด
ป้าติโต จนเม็ดเนาะทุกคนมันต้นเขานะ ถ้าเรามีเยอะหายแล้วผ้าเดียวมาซื้อกราฟมาเสื้อตะพืชตะพืชใช่เนาะ มีแต่ห้อยหนูแถวนี้นะ
เรื่องคือเหี่ยวข้าว
ข้าวหายนะจนเม็ดมันกินนะ
ไปที่คือเหี่ยวค่ะ
<laughs> มันกับดินแต่จะกู้จะคุ้นแต่สะอ่อนเท่าไรฮะนะเบิ่งดินแต่มันเลยนี่โพดว่าหนูกินจับเจอข้าวหายกินเม็ดข้าวหายแล้วก็ต่อเสือเคอโทเม็ดเคอโทแล้วก็กินมะง่าทุกคนอยู่หายเพ่งแม่เพ่งนะกินจับเจออะไรนะ
เดี๋ยวนี้เป็นที่ผมเชื่ออะไรมันใช่ไหมเดี๋ยวมันไม่ได้พักมาก
จุดที่สองเนาะอันนี้บอนเขาจะเสือกับนี่อันนี้ก็มือซ้ายอันนั้นมือขวา <laughs> แม่นบ่หรือว่าเราเป็นมือซ้ายมือขวาครับเนาะเพราะว่าผู้อื่นเธอพามานี่นะมีหูจักไปเลยเราก็จะมาลองเบิ่งจะมาเบิ่งหั้นนะคือหลานพามาเชื่อแล้วก็ได้ดี
เจ้าเราไหมอันนั้นก็อีกทีอืมถอย
<laughs>
ฮัลโหล
ตอนนี้ฮักกำลังย่างอยู่เราสวนบ้านไปเชื่อกราบเนาะเดในผ้าน้อยนำผ้าเนาะเฮามีแม่นในผ้านตามหลังโอ้มีสารมีเยอะกินแกงสารแกงนอเหล้าหาที่สบายเลยของกินมีอยู่อ้อมข้างเนาะซ้ำสิกินมกเพิ่มมกมัน
จ้าจ้าคืออักอักอักนะมีอะไรจ้าจ้าจ้า
นี่มือเลยทุกคนยิกไหม
นี่ก็นี่มันเป็นไอ้นี่วะ
เออกล้องยับขึ้นอีกตั้งดิเออตั้งประมาณนี้ทุกคนตอนนี้ด่างสุดท้ายเนาะมาถึงขั้นตอนด่างสุดท้ายเลยเนาะตอนนี้จะเพ่งได้ชื่อลองเบิ่งเด้อจากละมานมีมานถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเนาะมื้อหน้าจะมายามเบิ่งหากเฮ็ดคลิปต่อไปโอ้ยกลางกลับก็ไม่ได้มาเบิ่งหลานเฮ็ดนะคือว่าง่ายๆนะเนาะกับร้านท่ามือนะให้ให้เด็กน้อยเบิ่งโน่นอันนี้นะอายลูกอายหลานแท้แล้วเอาเฮ็ดนะคือยากแต่เนาะถนัดคนละอย่างแม่นบ่บ่ล่ะ
มาเฮ็ดอะไรมาเฮ็ดอะไรนี่
ปีนตัวนี้บ่ระวังแม่เด้อเนี่ย ดิประเภทนั้นง่ายๆหนึ่งใด มันเอาเฮ็ดน่ะมีเป็น เสียงหมูเข้ามาหากินมันต้นเลยเบิดแตดนะ นี่
หามือพูดก่อน
เจอแล้วแล้วก็เอาไม้มาผูกมัดไว้เนาะ
<laughs> เดี๋ยวดิ
หาฮักไปเลยไปแกง นี่ โอเคนะทุกคนและตอนนี้อันห้าวกับเสื้อกราฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มื้อหน้าจังพามายามพามาเบิ่งเนาะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปเนี่ยเด้อทุกคนเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดอันคอมเมนต์ติส้มเพลงให้เด้อเป็นนั้นเลิกก็ติดตามอัน <laughs> เบาะโซ เบาะเนี่ยเด้อขอโทษเนาะว่าผิดเลยกับพิษเนาะเฮากับมือใหม่แน่ยังมี ยังมีถนัดเนาะยังเขินกองอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเพลงเนี่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เพลงเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ขอขอบเจอ บาย บายบายดู <laughs> อันนี้ก็เขินกองนำ อันนี้ก็บ่อนนี้ก็โซนมาคิดเนาะยาว่างปูมาคิดแน่ขายได้หลายแสนแล้วได้ทุกคนมาคิดอยู่หายนี่นะ ปูแล้วก็ปะไว้เสียหญ้าเท่านั้นแหละไม่ได้หดน้ำไม่ได้เสื้อปุ๋ยเนาะ แล้วก็ปิดไปขายสบายเลยสบายสบายอยู่บ้านเฮานะ นี่ แต่ว่าช่วงนี้มันเม็ดระดูปุ๊แน่เนาะมันอยากเป็นละ โหยบ้านเฮาเอิ้นว่ามาคิดโหยแล้วอยากเป็นแล้วนี่
มาคิดเม็ด
มีน้อยนึง
ปาน
อืมมาคิดเม็ดป่านเอ้า อืม
ไปเบิ่งนายพรานโดยกันครับ
จ้า
เจ็บ